สดจากในที่ประชุมสภาคุณพิธาที่เราเห็นตั้งแต่แรกนาทีที่เราเปิดรายการตอนเที่ยงกับห้านาทีจะพบว่าคุณพิธานั้นเนี่ยเดินไปยกทักทายผู้คนในสภายกมือไหว้และในที่ประชุมสภาก็มีการถกเถียงกันแต่ด้านหน้าสภาทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีข่าวออกมาคือด้อมส้มก็กรูกันเข้าไปประชิดรัฐสภาจนเจ้าหน้าที่ต้องปิดประตูทุกด้าน พิธาถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ยังเป็นแคนดิเดตนายกก็แปลว่าต้องกลับไปพูดอีกว่าพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ยังไม่ต้องออกยังไม่ต้องออกจากที่ประชุมมาคุยกันก่อนว่าจะเสนอชื่อพิธาได้อีกครั้งหรือไม่ สินค้าของเรานั้นเราคัดสรรมาอย่างดีคัดกรองมาอย่างดีไม่ดีไม่เอามาขายถ้าหากว่าไม่ดีแล้วไม่มีที่เราจะเอามาเสนอกับท่านผู้ชมเพราะว่าเรานำเสนอความจริงเราก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นได้ใช้ของที่ดีจริงๆ และทุกๆสินค้าทุกสินน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคือทุกๆการยืนหยัดของเราเพื่อนำเสนอความจริงให้กับประเทศชาติและประชาชนต่อไป ตอนนี้ทั้งในสภาและนอกสภาก็เกิดความวุ่นวายนะคะเดี๋ยวขอตัดให้ดูในสภาก่อนนะคะในที่ห้องโถงหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งออกมาเรื่องคือพิธาตัดออกมาเป็นจอใหญ่เลยค่ะจอห้องโถงในรัฐสภาค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
สภาว่า
ห้องโถงข้างหน้าข้างหน้าค่ะ
ญัตติ ของท่านอัครเดช
หนึ่งสองสามสี่จอที่สี่ข้างขวามือค่ะ
กับท่านเสรีสุวรรณภานนท์ ที่
สดเลยค่ะ
อยู่ในเว้นอยู่ใน
ตาลอยู่ไหนวะ
เรากำลังให้ดูบรรยากาศที่ในรัฐสภาเกียรติกายสื่อมวลชนกำลังตามคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเดินออกมาจากห้องประชุมรัฐสภา ขณะนี้นะคะกล้องสดของเรากำลังติดตามไปที่ด้านหน้าประตูไม่เจอตามมาที่อีกด้านหนึ่งนะคะเห็นกองทัพนักข่าวกรูกันเข้าไปแล้วนะคะ ขอเสียง
ส่วนด้านนอกเราเป็นการ
เบียร์มั้ง เบียร์เดียว
คำร้องเรื่องดังกล่าวแล้ว
ยกยกยกแล้วยกยกตู้แล้ว
การกดดันให้กลุ่มด้อมส้ม มีการ ออกไปหลังจาก ทางฝั่งของมือการรับคำร้องนะ ของกกต กรณีที่พิธา ศาล ก็ใช้ คำร้องนั้นมีการระบุว่าให้คุณพิธา ปฏิบัติหน้าที่ แต่มีบางส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุม เริ่มไม่พอใจกับเรื่องดังกล่าวมีการ
เร็วรีบยกยกยก
บริเวณด้านหน้าอาคาร รัฐสภา ได้มีการปิดประตูจุดนี้นะเป็นประตูทางเข้า
ฝากฝากเสียบให้หน่อยดิ
เป็นการปิด
ไปเสียบเปิดโทรศัพท์ให้หน่อย เสียบโทรศัพท์ใช่ไหม ยกตู้
ขณะนี้คือบรรยากาศที่ด้านในสภาซึ่งปิดประตูใหญ่ที่เกียรติกายตรงถนนทหารแล้วนะคะในสภาและนอกสภานะคะในสภาขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเสริมกำลังทั้งบุคลากรแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะสเต็ปที่หนึ่งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่มาชุมนุมด้านหน้ารัฐสภาให้กลับไปอยู่ในที่ที่จัดเอาไว้และทางด้านในสภาที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือภาพของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเราชมไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ทางออนไลน์ของเราก็ Top News Online แล้วก็ทาง YouTube ของเราด้วยนี่คือสามจุดจุดข้างล่างคือในสภาที่ถูกปิดประตูเป็นที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ประมาณหกชั้นพร้อมกับเครื่องไม้เครื่องมือในการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบพร้อมๆกันหลังจากที่ด้อมส้มนั้นเนี่ยเกิดปฏิกิริยาเมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ประกอบวรรคหนึ่งและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บ ห้า จึงสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยและให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสี่ สำหรับคำขอของผู้ร้องที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง เจ็ดต่อสอง เห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่ามีกรณีตามที่ถูกร้องประกอบกับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ถูกร้องอาจก่อให้เกิดปัญหาข้อกฎหมายและการคัดค้านโต้แย้งเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานสำคัญของที่ประชุมสภาและที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้จึงมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยส่วนคำร้องนั้นนี่ศาลศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาคดีที่สำคัญดังนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามธรรมนูญรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่เป็นเรื่องพิจารณาลำดับที่ ยี่สิบสาม ของปี หกหก คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ร้องส่งคำร้องขอให้พิจารณาวินิจฉัยกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นผู้ถูกร้องเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆอยู่ในวันที่สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ แล้วเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง และขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องว่างลงนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยให้แก่คู่กรณีฟังตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์ห้า วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง ผลการพิจารณาก็คือ คือมีข้อเท็จจริงตามคำร้องตามเอกสารประกอบคำร้องซึ่งเป็นเหตุอันควรสงสัยว่ามีกรณีตามที่ถูกร้องประกอบกับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ถูกร้องอาจก่อให้เกิดปัญหาข้อกฎหมายและการคัดค้านคัดค้านโต้แย้งเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานสำคัญของที่ประชุมรัฐสภาและที่ประชุมสสได้ศาลรัฐจึงมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นสส ตั้งแต่วันที่สิบเก้าคือวันนี้เป็นต้นไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย และวันที่ศาลวินิจฉัยผู้ร้องก็มีเพิ่มเติมอีกว่าเมื่อวินิจฉัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วกกต.ก็ขอให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยว่าให้ผู้ถูกร้องเนี่ยตำแหน่งว่างลงด้วย คือเมื่อวันที่รับให้หยุด และเมื่อวินิจฉัยแล้วถ้าพบว่าหลักฐานตามจริงให้ว่างลง ให้ว่างลงด้วยอันนี้ให้ว่างลงก็จะเป็นอีก step หนึ่งแต่วันนี้ให้หยุดและนี่คือสดจากในที่ประชุมสภาคุณพิธาที่เราเห็นตั้งแต่แรกนาทีที่เราเปิดรายการตอนเที่ยงกับห้านาทีจะพบว่าคุณพิธานั้นเนี่ยเดินไปยกทักทายผู้คนในสภายกมือไหว้และในที่ประชุมสภาก็มีการถกเถียงกันแต่ด้านหน้าสภาทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีข่าวออกมา คือด้อมส้มก็กรูกันเข้าไปประชิดติดรัฐสภาจนเจ้าหน้าที่ต้องปิดประตูทุกด้านแล้วก็เสริมกำลังที่ประตูโดยเฉพาะประตูด้านหน้าด้อมส้มก็มีปฏิกิริยาที่ร้อนแรงก้าวร้าวหยาบคายความรุนแรงของด้อมส้มนั้นเนี่ยคือท่ามกลางอากาศที่ร้อนแล้วก็สื่อมวลชนที่แน่นขนาดขณะเดียวกันด้านในเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เสริมกำลังจากเดิมหนึ่งชั้นตอนนี้มาเป็นหลายชั้นแล้วนะคะเป็นกำแพงของเจ้าหน้าที่หลังจากประตูนั้นเสริมกำแพงมาอย่างน้อยสิบแถวของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะสื่อสารแสดงข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ขอร้องวิงวอนให้ผู้ชุมนุมทั้งหลายที่มาเป็นกำลังใจให้กับคุณพิธาและคณะก้าวไกลเนี่ยและพรรคก้าวไกลเนี่ยให้กลับเข้าไปอยู่ในที่ที่จัดวางเอาไว้อย่างเป็นระเบียบและเหมาะสมแล้วก็ขอให้ติดตามสถานการณ์ต่อไปขณะเดียวกันก็มีกลุ่มต่างๆชูป้ายผ้าเผด็จการประชาธิปไตยหรือมีกลุ่มต่างๆใช้โทรโข่งนะคะตำหนิติเตียนสวตำหนิติเตียนเจ้าหน้าที่ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องกรณีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อันนี้ก็มาจากกรณีของหุ้น ไอ ที วี ค่ะนะคะในที่ประชุมสภาคุณพิธายังนั่งอยู่นะคะยังไม่เดินออกมาตอนแรกเลยเนี่ยก่อนที่จะมีภาพที่ยังนั่งติดอยู่กับที่เนี่ยนะคะสื่อมวลชนด้านนอกเนี่ยไปรอคุณพิธาที่หน้าประตูลิฟต์นึกว่าคุณพิธาจะออกมาเลยหลังจากที่ศาลรัฐมีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใดออกมาปรากฏยังไม่ออกวิ่งตามกันไปซ้ายวิ่งตามกันมาข้างขวาและขณะเดียวกันตอนนี้คุณพิธายังอยู่ในห้องเราจะไปดูบรรยากาศในห้องประชุมสภาขอเสียงจากห้องประชุมสภา
ในการที่จะลงมติตามมาตรตามข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
ผมคิดว่ากระบวนการนี้
ก็
มันน่าจะเริ่มต้นในการรับฟังได้แล้วเพราะว่าทุกคนอยากจะรับฟังแล้วก็อยากจะใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจว่าเราจะเห็นด้วยกับฝ่ายใดในการที่จะพิจารณาตรงนี้ครับขออนุญาตท่านประธานครับเดินหน้าในการประชุมได้แล้วครับ
ก็ ถ้าเดินหน้าก็หมายความว่าให้ท่านอภิปรายกันต่อนะฮะถูกไหมฮะท่านถากร ตัณฑสิทธิ์ ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับสมชายแสวงการขอประท้วงครับ
ประท้วงใครครับ
ตรงเมื่อท่านประธานครับขออนุญาตท่านประธานเพื่อดำเนินการตามระเบียบวาระการประชุมท่านประธานมีหน้าที่ควบคุมตามข้อห้าวงเล็บสาม โดยดังนี้ครับ ขออนุญาตนะครับท่านประธานเสนอความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาให้สภาเดินหน้าไปได้ หนึ่งคือท่าน อัครเดชได้เสนอ ญัตติ กับท่านเสรีเสนอญัตติคัดค้านตามข้อสี่สิบเอ็ด ว่าญัตติที่เสนอคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นดำเนินการไม่ได้เพราะเป็นญัตติซ้ำ ท่านอาจารย์วันนอร์ก็เห็นว่าถ้าจะมาพิจารณาตามหนึ่งห้าหนึ่งวินิจฉัยเนี่ยนะครับโดยคุณหมอชลน่านขออภัยที่เอ่ยนามก็ไม่ได้เสนอเป็นญัตติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียงตามลำดับเนี่ยจะต้องเรียงตามที่ท่านอัครเดชเสนอในการลงมติ อันนี้ประการที่หนึ่งนะครับ ผมก็หารือท่านประธานและที่ประชุมไปแล้วว่าจะอภิปรายหรือไม่ท่านก็ใช้เวลากันมา สองสาม ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่อภิปราย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานครับถ้าท่านประธานจะถามมติเลยผมก็ยินดีนะครับขออนุญาตท่านประธานดำเนินการถามมติเลยครับขอผู้รับรองครับ
ท่านจุลพันธ์ครับเชิญท่านจุลท่านจุลพันธ์ครับเชิญ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เพื่อไทยสมาชิกรัฐสภา ตอนนี้นี่สับสนไปหมดแล้วกระบวนการประชุมในสภาเนี่ยเหมือนไม่มีขั้นไม่มีตอน ผมต้องเรียนต่อท่านประธานครับ ต้องตั้งสติเพราะท่านประธานเข้ามารับไม้ต่อนี่ผมเข้าใจครับแต่ตอนนี้กระบวนการของพวกเราเดินหน้าไปถึงการที่เรากำลังจะต้องพิจารณา ข้อบังคับการประชุมข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดการตีความข้อบังคับ ซึ่งท่านประธานวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นผู้เสนอต่อที่ประชุมทุกคนรับทราบแล้วเรากำลังจะตีความข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ด ซึ่งเราถกเถียงกันมาตั้งแต่เช้าว่า สรุปว่าไอการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ขอประทานโทษ การเสนอชื่อของท่านพิธาเนี่ยเป็นญัตติที่ซ้ำซ้อนหรือไม่นะครับประเด็นมันมีแค่นั้นสิ่งที่ท่านอัครเดชก็ตามท่านเสรีเสนอก็ตาม เป็นการเสนอบอกว่ามันขัดต่อข้อสี่สิบเอ็ดมันไม่มีการเสนอญัตติตามข้อสี่สิบเอ็ดนะครับ ข้อสี่สิบเอ็ดมันเสนอเป็นญัตติไม่ได้ เพราะฉะนั้นกระบวนการเราเรามีปัญหาในเรื่องข้อบังคับท่านวันนอร์ก็เสนอว่าเราตีความตามหนึ่งห้าหนึ่ง ถ้าใครเห็นชอบว่า สิ่งที่เสนอมาเป็นญัตติและมันซ้อนญัตติมันเสนอไม่ได้ต้องตก ก็เห็นชอบ ถ้าใครเห็นว่าเสนอได้ซ้ำได้เพราะว่ามันไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญใหญ่กว่าข้อบังคับ ก็กดไม่เห็นชอบ ลงมติมาถ้าแตะสามร้อยเจ็ดสิบห้า ญัตติของท่านสุทินคลังแสงเป็นอันตกไป ถ้าลงมติไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า สิ่งที่ท่านอัครเดชเสนอหรือท่านเสรีเสนอก็ตามก็เป็นอันตกไป มันก็เดินหน้าลงมติต่อก็แค่นั้นเองครับ ตอนนี้ลงมติตามหนึ่งห้าหนึ่งได้เลยครับเพราะว่าคำถามมีแล้วท่านประธานวันนอจบเรื่องคำถามไปเรียบร้อยกระบวนการสภากำลังจะเดินหน้าอย่าวนอยู่ในอ่างครับขอบพระคุณครับ
ท่านท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่งเดียวครับ
ท่านประธานครับผมอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ครับท่านประธานครับนิดเดียวครับ
ท่านอัครเดชรอรอนิดหนึ่งถ้าผมอยากฟังท่าน อันนี้ผมจะถามเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับที่ท่านวันนอร์พูดไว้นะครับขอขออนุญาตฟังนิดหนึ่งแล้วครับ
ท่านประธานครับ นี่
ผมได้รับ จากเจ้าหน้าที่
ท่านผู้ชมคะขณะนี้ในที่ประชุมนะคะกำลังมีการประชุมกันอยู่ท่ามกลางความสับสนซึ่งเป็นความสับสนมาตั้งแต่นับแต่เริ่มต้นที่มีการเปิดประชุมสภาก็คือว่าวันนี้เนี่ยเป็นการโหวตครั้งที่สองเลือกนายกรัฐมนตรีญัตติที่มีการเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งจะเป็นญัตตินำเสนอได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่สวบอกว่าตามข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ด การโหวตนายกรัฐมนตรีถือเป็นญัตติญัตตินั้นได้ตกและจบไปแล้วในการโหวตเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมคือวันที่หนึ่งดังนั้นวันนี้เสนอชื่อพิธาอีกซ้ำไม่ได้แล้วก็มีการถกเถียงกันค่ะอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าได้อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่ได้ดังนั้นมีการพูดกันถึงเรื่องการตีความการตีความตามหนึ่งห้าหนึ่งก็คือว่าก็โหวตกันมาสิว่าได้หรือไม่ได้ถ้าสามเจ็ดห้ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาเห็นผลเป็นอย่างไรเอาผลตามพิจารณานั้นๆขณะนี้ก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่จึงทำให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะซึ่งหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราวจากกรณีหุ้นสื่อ ไอ ที วี อย่างไรก็ตามตามกฎหมายแล้วเนี่ยคุณพิธายังสามารถเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่แต่สถานการณ์ในที่ประชุมสภาไม่สู้ดีแล้วเพราะมีการถกเถียงกันในเรื่องข้อบังคับการประชุมว่าด้วยการสามารถเสนอชื่อคุณพิธาในรัฐสภาพิจารณาอีกครั้งในการประชุมสมัยเดียวกันได้หรือไม่หลังจากได้รับเสียงไม่พอในวันที่สิบสามกรกฎาคมทีนี้เมื่อข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ดนั้นยังเห็นไม่ตรงกันเกิดความสับสนตั้งแต่เปิดสภาขณะที่เปิดสภาเถียงกันอยู่ว่าเสนอชื่อพิธาครั้งที่สองได้อีกหรือไม่พิธาถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ยังเป็นแคนดิเดตนายกก็แปลว่าต้องกลับไปพูดอีกว่าพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ยังไม่ต้องออก ยังไม่ต้องออกจากที่ประชุมมาคุยกันก่อนว่าจะเสนอชื่อพิธาได้อีกครั้งหรือไม่ ถ้าเสนอได้ก็เสนอแต่หยุดปฏิบัติหน้าที่สส เสนอชื่อพิธาก็โหวตนายกกันไป ถ้าหากว่าถึงวันที่อีกสิบห้าวันข้างหน้าคุณพิธาเสนอเอกสารแล้วถัดมาเวลาถัดมาศาลรัฐบอกว่าอ่ะคุณผิดจริงหลุดหมดหลุดหมดหลุดจากนายกหลุดจากสสหลุดหมดแต่ถ้าหากว่าอีกสิบห้าวันข้างหน้าเมื่อส่งเมื่อส่งเอกสารหลักฐานไปแล้วศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วปรากฏว่าพิธาไม่ผิดพิธาก็อยู่ที่ผลโหวตครั้งที่สองกลับไปอีกเขาจะโหวตครั้งที่สองได้หรือไม่ พิธายิงจึงยืนเก๊ๆกังๆอยู่ในสภาขณะที่สภานั้นเนี่ยตอนนี้คนที่ลุยหนักที่สุดกลายเป็นพรรคเพื่อไทยกับสว เดี๋ยวดูเพื่อไทยพลิกเกมนะคะเดี๋ยวดูเพื่อไทยพลิกเกมด้านหน้าที่ประชุมสภาก็มีความวุ่นวายด้อมส้มไม่ยอมค่ะ